สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถเลือกซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์เชียร์เรดฟุตบอลทีมของทางช่องได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเราที่ยังคงตามหลอกหลอนไม่เลิกแม้กระทั่งตอนปิดฤดูกาลเช่นนี้ ในตอนนี้บรรดานักเตะระดับทีมชาติของเราก็กำลังอยู่ในแคมป์ทีมชาติของพวกเขา เช่นเดียวกันกับในรายของดีโอโก้ โชต้าที่ติดทีมชาติโปรตุเกสไปทำศึกเนชั่นส์ลีก เขาถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในครึ่งเวลาหลังของเกมที่ทีมชาติโปรตุเกสปราชัยต่อทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ 1-0 จากประตูทอนของทางแฮร์ริสเซเฟโลวิชเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังเกมดังกล่าวตัวของโชต้าก็บ่นว่าเขารู้สึกเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อและนั่นก็ทำให้ทีมแพทย์ของทีมชาติโปรตุเกสต้องเข้ามาตรวจอาการของเขาก่อนจะมีการยืนยันตามมาในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขา ล่าสุดสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสก็ได้ยืนยันออกมาแล้วว่าพวกเขาได้แจ้งเรื่องอาการบาดเจ็บของโชต้าดังกล่าวให้ต้นสังกัดของนักเตะอย่างทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลรับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามมันยังไม่ได้มีการให้รายละเอียดออกมาเพิ่มเติมว่าอาการบาดเจ็บของโชต้าในครั้งนี้นั้นหนักหนาเพียงใดและจะทำให้เขาต้องรักษาตัวยาวนานแค่ไหนกัน ทั้งนี้โชต้าได้ลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมชาติโปรตุเกสในเกม Nations League ตลอด 2 นัดก่อนหน้านี้และเขาก็ทำไป 2 แอสซิสต์ในเกมเหล่านั้นก่อนที่จะหลุดเป็นเพียงตัวสำรองในเกมล่าสุด ไหนๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กันบ้างดีกว่า เมื่อเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาจนทำให้อนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนัก นั่นทำให้ล่าสุดทางโรนัลดินโญ่ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมายอมรับว่าเขาชอบดูการเล่นสำหรับแนวรุกของลิเวอร์พูลมากที่สุด ก็ได้ออกมาฝากคำแนะนำไปถึงซาลาห์เกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องอนาคตของเขา ผมมีคำแนะนำไปยังโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เกี่ยวกับอนาคตของเขานะ โรนัลดินโญ่กล่าว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเลยก็คือ การที่เขาจะต้องทำให้ตัวเองมีความรู้สึกมีความสุขนะ ฟุตบอลเป็นที่มาของความสุขได้ และมันก็ไม่ได้สำคัญเลยว่าเขาจะไปลงเล่นกับสโมสรใดในอนาคตข้างหน้า ผมกลับมองว่าเรื่องของต้นสังกัดนั้นเป็นประเด็นที่รองลงมา สิ่งที่เขาจะต้องให้ความสำคัญมากกว่าก็คือ การที่เขาจะต้องได้ลงเล่นฟุตบอลต่อไป ซึ่งนั่นจะเป็นแนวทางที่ทำให้เขามีความสุขได้ เพราะมันคงไม่มีเรื่องใดที่จะดีไปกว่าการได้ลงสนามเพื่อเล่นฟุตบอลอีกแล้วนะ ขณะเดียวกันทางโรนัลดินโญ่ก็ได้ยอมรับอีกว่าเขาอยากลงเล่นร่วมกับทางซาลาห์หากเจ้าตัวยังคงคาแข้งอยู่ แม้ว่าเรื่องดังกล่าวอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างที่เขาหวังได้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ว่าผมจะได้ลงเล่นร่วมกับเขาโรนัลดินโญ่กล่าวต่อ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแล้วตามมุมมองของผม และก็อย่างที่ผมได้เคยบอกไปแล้วว่า ผมชอบดูการเล่นของเขาเป็นอย่างมากเลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งแนวรุกชื่อดังของทีมเรา อย่างทางซาดิโอ มาเน่ สตาร์ทีมชาติเซเนกัลกันบ้าง เขาอยู่ในสถานการณ์ที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกันกับเพื่อนร่วมทีมอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์หลังเจ้าตัวเองก็เหลือสัญญาที่ผูกมัดเขาในทีมแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างมาเน่กับทางซาลาห์ก็คือ ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลอาจจะมีความโฉงฉางมากกว่า ในการออกมาแสดงความต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากเขาต้องการไปหาความท้าทายใหม่ๆ ในเส้นทางอาชีพของตัวเอง ก่อนหน้านี้ทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาอย่างจริงจัง ก็คือทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแต่ข้อเสนอ2ครั้งที่พวกเขายื่นมาให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาก่อนหน้านี้นั้น ก็ได้ถูกตอบปฏิเสธกลับไปทั้งหมด หลังยังไม่โดนใจทีมของเรา ล่าสุดฮาซาน ซาลิฮัมมิซิดผู้อำนวยการสโมสรคนดังของทางบาเยิร์นเองก็ได้พยายามออกมาเล่นสงครามจิตวิทยากับทางลิเวอร์พูลเพื่อหวังกดดันราคาค่าตัวของนักเตะให้ต่ำลงมาอีก แม้กระนั้นบทสัมภาษณ์ของเขาดังกล่าวก็เล่นเอาทางมาเน่ที่ออกตัวแรงไปก่อนหน้านี้แล้วต้องสะดุ้งไปเหมือนกันเมื่อซาลิฮัมมิซิดได้ประกาศลั่นเลยว่าเขายังมีตัวเลือกในแนวรุกอีกหลายคนที่มองเอาไว้นอกจากตัวของดาวเตะวัย 30 ปี แน่นอนว่าในการพูดคุยปกติเราก็ย่อมจะอยากที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมนั่นเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะซาลิฮัมมิซิดกล่าว เรากำลังทำงานเกี่ยวกับตัวเลือกในแนวรุกอยู่หลายคนตลาดซื้อขายนักเตะมันไม่ใช่เรื่องที่จะจัดการได้อย่างง่ายๆเลยนะมันขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้ในด้านการเงินของสโมสรอยู่เสมอและผมเองก็ไม่อยากจะไปพูดถึงนักเตะของสโมสรอื่นด้วย มันชัดเจนว่าเราคงจะไปพึ่งพาตัวเลือกใดเพียงตัวเลือกเดียวไม่ได้หรอกนะสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมเราเราต้องมองตัวเลือกเอาไว้หลายๆคน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูดีลที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างใจจดใจจ่อมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการคว้าตัวทางดาร์วิน นูนเยสแนวรุกทีมชาติอุรุกวัยของทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลหลังเขาได้เจาะกลายร่างมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราแบบเต็มตัวอย่างยิ่งยวด เมื่อวานนี้ทางสโมสรเบนฟิก้าเองก็ได้ออกแถลงการผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพวกเขาแล้วว่าได้บรรลุข้อตกลงในการขายนักเตะให้กับทางลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้จะอยู่ที่ตัวเลข 75 ล้านยูโรหรือราว 64.1 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 25 ล้านยูโรหรือราว 21.3 ล้านปอนด์รวมเป็นสุทธิที่ 100 ล้านยูโรหรือราว 85.4 ล้านปอนด์ นั่นทำให้สิ่งที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราเรารอกันอยู่ก็คือการเข้ารับการตรวจร่างกายของนักเตะเพื่อเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลของเราและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรใหม่เสียที ล่าสุดเดวิดแมดด็อกนักข่าวสายลิเวอร์พูลของทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงกำหนดการการเข้ารับการตรวจร่างกายของทางนูนเยสกับทางลิเวอร์พูลของเราออกมาแล้ว ดาร์วิน นูนเยสจะเข้ารับการตรวจร่างกายในเวลา 11 โมงตามเวลาท้องถิ่นซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายและจะมีการยืนยันผลออกมาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นแมดด็อกทวีต ดังนั้นมันจะยังไม่มีการเปิดตัวนักเตะในวันนี้และในด้านเทคนิคแล้วเขาจะยังไม่ได้กลายมาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลจนกว่าจะถึงวันที่ 1 กรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงเปิดตลาดซื้อขายของทางโปรตุเกส อย่างไรก็ตามสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเองก็ได้คาดหวังเอาไว้ว่าพวกเขาจะสามารถประกาศการเซ็นสัญญากับทางนูนเยสอย่างเป็นทางการได้ภายในวันพรุ่งนี้เลย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการจัดทัพของทางเยอร์เก้นคล็อปสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่หรือซีซั่น 2022 ถึง 2023 ที่กำลังจะมาถึง เมื่อทีมของเราจ่อเสียทางซาดิโอ มาเน่ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สโมสรก็ดำเนินการอย่างว่องไวในการเข้าทาบทามดาร์วิน นูนเยสเข้ามาแทนที่เขาได้อย่างทันท่วงที นั่นทำให้ล่าสุดทางเดลี่สตาร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้เปิดเผยโฉมของรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงในฝันของทางเยอร์เก้นคล็อปออกมาให้เราได้ยลโฉมกันก่อนการแข่งขันฤดูกาลใหม่ แน่นอนว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมื่อทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรในการลงเฝ้าเสาให้กับทีมได้อยู่แล้ว แนวรับ 4 คนก็ยังมีแกนหลักหน้าเดิมอยู่กันครบไล่มาตั้งแต่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแอนดรูว์ โรเบอร์สันยืนเป็นแบ็คขวาซ้ายตามลำดับ ในส่วนของเซนเตอร์ฮาฟนั้นยังมีทางเวอร์กิลฟานไดค์ยืนเป็นแกนหลักในแนวรับของทีมแต่คู่หูของเขามีความเป็นไปได้ทั้งโจเอลมาติฟและอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ต้องสลับกันลงเล่นตามโอกาส แผงมิดฟิลด์ตัวหลักก็อยู่กันพร้อมหน้าทั้งฟาบินโญในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับที่ตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์โดยมีติอาโกคันทาร่าและจอร์แดนเฮนเดอร์สันปั้นเกมที่กลางสนาม แต่ที่สำคัญและน่าตื่นเต้นมากที่สุดก็คือแนวรุกชุดใหม่ของเรานำโดยดาร์วิน นูนเยสเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าขนาบข้างด้วยหลุยส์ ดิอาซและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ